คุณที่บอกไปบ่สู้กับไผยาวน้อยสั่นเบาบ่เก่งพอได้เล่นสำชันไม่ใช่ลูกครึ่งพึ่งคนอื่นก็แล้วกันสี่คำสั้นๆอายคุยบ่แข็ง อยากได้ฝรั่งจังผู้ยาวผู้ใหญ่ให้อายเป็นไก่ภาษาไทยแข็งแรงเบาบ่เก่งคนหรือก็เบิดแหงให้เป็นสะพานยามเจ้านอนใส่แหงอยากใส่เจ้าพอแหงแต่อายเบาบ่เก่งเอ้า ไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าลงเป็นเสียงเบาซื่อๆหลอนๆไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าเห็นหน้าเก่งภาษาไทยยังอ่อนไทยหรือฝรั่งบ่ยังคือของบอนสิให้ไอ้เบาสิหัดเบาสามคนอย่าเป็นตาตายหลายทอนอยากมีผัวฝรั่ง เบาบ่เก่งบ่กล้าเซ็งกับไผไอ้เริ่มเป็นไก่ปิกิจการตามสั่ง แล้วแต่เจ้าสิเอาไทยหรือฝรั่งไอ้คุยบ่แข็งอย่าแข็งข้างใส่คือสั่ง ฝรั่ง ไอ้จังสิคุยแข็ง บ่ได้ห้องโดนแล้วผลงานเพลงจากอัลบั้มชุดแรกครับหลงแน่ขออภัยแล้วกันครับ
ร้องตั้งแต่เป็นบ่าวบุนาตั้งแต่อายุสิบแปดปี
ตอนนี้ยี่สิบแปดปี
แดนเซอร์หน้าเวทีขอเสียงหน่อยจ้า
ไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าลงเป็นเสียงเบาซื่อๆหลอนๆไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าเห็นหน้าแข็งภาษาไทยยังอ่อนไอ้เรือฝรั่งบ่ยังคือของบอนสิให้ไอ้เบาสิให้เบาสากอนอย่าเป็นตาตายหลายทอนอยากมีผัวฝรั่ง เบาบ่เก่งบ่กล้าเซ็งกับไผไอ้เริ่มเป็นไก่พิจิตการตามสั่ง แล้วแต่เจ้าสิเอาไทยหรือฝรั่งไอ้คุยบ่แข็งอย่าแข็งข้างใส่คือสั่งกับสาวฝรั่ง ไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าลงเป็นเสียงเบาซื่อๆหลอนๆไอ้คุยบ่แข็งไอ้คุยบ่แข็งไอ้เบาบ่เก่งอย่าเห็นหน้าแข็งภาษาไทยยังอ่อนไอ้เรือฝรั่งบ่ยังคือของบอนสิให้ไอ้เบาสิให้เบาสากอนอย่าเป็นตาตายหลายทอนอยากมีผัวฝรั่ง ผลงานเพลงไอ้คุยบ่แข็งครับ ขอบคุณครับ
สวดสวดนะครับผม
สวดสวดครับพี่น้อง สวัสดีครับโตเกียวมิวสิ ก
เป็นยังไงครับไอ้
ปาดคนคือมาหลายแท้คือมาหลายแท้
โอ้ยงานสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับ โอ้แม่โจอะไรอะไรเหลียงเออเฮ้อเหมือนพระแต่ไม่ใช่พระ
หลวงพ่อ
บอแมน
อีหยังล่ะ
โตเกียวมิวสิก
โอ้แม่นี่ลีดอ่ะ
เออมันเหลืองคักเหลืองแน่คัก
ปาดเลี้ยงเออเฮอว่าเป็น
เออ
บ่เหลียงจังไดเขามาตามคอนเสียงเมียงขอนแก่น
บักอื้อ เออคอนเสียงมาจากไหน
ดอกคูณเสียงแค้นกับเหลืองก็ยังดอกคูณนี่แหล้วคุณพี่
โอ้โห
เออ
สุดยอดมาก
เออของของเฮาก็มีสโลแกนให้กันเด้
จังไดครับ
สโลแกนว่าไหนเงี้ยวๆฮะ
ว่าจังไดก็เหรอ เอาที่เจ้าตั้งไว้ได้ไหนก่อน
อันไหน
เอาบ่เห็นบ่แมนบ่มีว่าจะแหม
บ่เสือกกับจะขวบจะไก่
แมน
ไอ้อ้อ
ค่ายอ้อครับพี่น้อง
เอออันนี้ก็นึงนักแสดงเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เออแล้วเขาเห็นหยังกันน่ะเฮ้ย
นี่ ฮะ
เฮ้ยเห็นหยังกันเนี่ย
ไอ้เฮ้ย
อ๋อ
ข้าเจ้ากำลังหมอบมาไล่หมอบมาไล่หมอบมาไล่
เออคุยกับเพื่อนเดี๋ยว
เอฟ ซี เพิ่นหลาย เอฟ ซี เพิ่นหลาย
หลายแห้งครับ
ได้พูดอันนี้พูดได้นี่
เอ้ย
โอ้ยกล้องพ่อพญาเสื่องตัวนี้
โอ้ย
แม่นบอแม่นบอพ่อนี่พริก
แมนครับผม
อันพ่อพญาหำเขี้ยวนี่ดิ
เออ
บอกพญาหามเขี้ยวพญาเซิง
เออพญาเสื่อง
เออ
เง่าเง่าต่อเง่าไผ่เง่ากันรุ่นนี้
เขาเขาเออ
อันนี้พญาเสริงและอันนี้พญาอะไรครับเนี่ย
ฮะ เออพเออเสริงคือกันนะแต่ว่ามันไม่มีสระเอิงเป็นเป็นเซิงฮะ
สุดยอดมากครับโตเกียวมิวสิกมาสร้างความสุขให้พี่ให้น้อง
โอ้ ครับผม
ยังไม่ทันได้กลับได้แม่นบ่
เออมา
แมนครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีเซอร์ไพรส์อีกอยู่
ยังยัง เออ
อ้าว
โตเกียวมิวสิกร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์มีโชว์พิเศษในค่ำคืนนี้ระหว่างโตเกียวมิวสิกกับใครเอ่ยนะ
โอ้ โอ้ โอ้
อ่ารอรุ่นกัน
มีแมนบอนี่
รอรุ่นกัน
ตั๋วบอ
บ่ตัวบ่ตัว
บอตั๋ว
แล้วก็นะฮะโตเกียวมิวสิกพี่น้องอยากให้มาอีกบ่ครับ อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอีกบ่ครับ เจอกันอีก ยี่สิบแปด มิถุนาปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งครับ
ครับผมที่นี่ใช่ไหมครับ ที่ไหนฮะ
น่าจะที่นี่
น่าจะนะที่นี่ขึ้นอยู่กับผอนะฮะ
มองเก้าตีครับพี่โจ
น่าสิมองเก่า
แมนบอกกอบักลาโอ
แต่ว่าพอท่านได้คุยกับผอดิ
้ โอ้พูด
ผอยอมาจากอีหยังเงี้ย
ผัว อี แอล
มันบ่แม่นผู้อำนวยการ
โอ้ย ผู้อำนวยการบอกเออ
แม่นครับผม
เอ็ม ดี ก็อะไรนะกรรมการผู้จัดการผอแสดงว่าเจ้าถนัดคำย่อแปลว่าอ่ะปปงแปลว่าหยัง
ปปง
เออ แม่หยังเร็วๆเร็วๆปปง
โอ้ย โอ้ยบ่หูน้ำเหลียวอิหยังก่อ
ปปาเงินสด
อิหยังก่อ
ปปาเงินสด
ปลาปลาเงินสด
ปะปาเงินสด
ถูกต้อง
ปปงปะปาเงิน
ป ถ้าปปปนี่อะไรฮะ
จะไปถามถามผมนี่ผมนี่ถามขึ้น
ถามว่า
รปภย่อมาจาก
รปภรักษาความปลอดภัย
ลักเป็ดพระ โอ้ยบ่มีแนวตีหัวมานำเว้ย
โอ้ผู้ใดว่าแนวตีหัว
ปาดเมืองมีแต่ผู้จบจบมีแต่ผู้งามเนาะ
บาดนี่ล่ะ
สุดยอดมาเต็มวงจริง ๆ วันนี้จัดเต็ม
บาด
สุดยอด เอ้า วิเชียรชัยเลิศตะเนี่ยโอ้ สุดยอดมาก สุดยอดลำซิ่ง
โอ้
ปีนี้มาประจำอยู่กับน้องบิ๊กเนาะ
ล่ะเฮามาผิด
เออสุดยอดน้องยูริเออน้องพอชรอตัวนี้สุดยอด ทีมงานสุดยอดเลยน้องบิ๊ก สุดยอดครับดีใจ
วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนมาอีกเดือนบ่
แมนครับ
ไม่ยังระบาด
I see that side of your one okay, say have shit. Sure. Sure.
มันบอกบ่ถือคนดอกแอนนี่ลูกแอนนี่มานี่ลูกมันบ่ถือคนมันต้องเดี๋ยวคนนี้
Hello
มานี่นี่คนนี่คนนี่จังแมน
โอ้
Hello
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอเค
Yes.
Sit here. Okay.
อ๋อ
What's your name?
My name is อะไร
ฮะ
อะไร
อันนี้โอเค
Yeah.
My name ยาว ยาวสองกำครึ่ง โอเค
ว้าวยาวสองกับเครื่องยาวอีหลีบ่
อีลีนั่นแล้ว
อัพ
โอเค you you uh, please you follow me. โอเค
Yes, okay. เมียบัด
ยกยก ยก
ข่อยหัวแต่เฮ็ดนม
ยกนี่ล่ะ
โอเค
โทษ โทษ โทษโอ้ขอโทษเวลาเพราะว่าอ่า
มันบ่ได้ร้อยตะเกือบได้อายเอ้ยกินมันก็ร้อยออกมากันได้เดี๋ยวนี้
ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหลว่าไงนะครับ
น้องเขาพ้นแต่เห็ดนมมากนะ
ฮัลโหลผอเหรอผอตอนนี้คนแน่นขนาดเลยครับผมยอดบริจาคที่คุณโจเนี่ยมอบให้น่าจะประมาณหลายแสนครับเออโจโจผอโทรมาเร็วเร็วเร็ว
อีนี่บ่
เออเออ
ครับท่านพ่อโอ้ย
เออ
เล่นเอียงบ่รู้เรื่องเลยเนาะเออเอามื้อนี้ศิลปินมาหลาย
ครับผม
ขอบคุณน้องบิ๊กโตเกียวมิวสิกอ่ะมีอะไรจะฝากกับพี่น้องบันแพง
โอเคโอเค
ฝากพี่น้องน้ำเนี่ยครับผมกับฝากภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่กำลังจะ
เฮาครับ เออ
ฉายแล้วเร็วๆนี้นะครับผมกับภาพยนตร์คายอ้อ
โอ้โห
ครับ
เข้าที่ฉายมือในไอ้
สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับนับถอยหลังสี่สิบกว่ามือ
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อีกสี่สิบกว่ามือผมก็เป็นนักแสดงคือกันในเรื่องบอกเลยว่าออกแทบทุกฉาก
แมนบอ
ไม่ได้เบิ่งตัวอย่างแล้วพี่น้องเป็นตายานครับ
อ่า
เป็นหนังของคนอีสานที่ผมคิดว่าน่าจะโดนใจคนไทยทั้งประเทศบอกเลยว่าผู้ใดบ่ได้เบิ่งหนังเรื่องนี้พลาดแน่นอน
ครับ